สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ channel หนึ่ง นะครับชื่อคมสอน Channel นะครับซึ่งเป็นน้องผมเองนะครับ ก็ channel นี้นะครับมีอะไรดี ก็คือแบบเขา cast เกม นะครับโทรศัพท์มือถือนั่นเอง นะครับคุณจะเห็นได้ว่ามีเยอะมาก นะครับเกี่ยวกับ Minecraft สร้างบ้านอะไรแบบนี้ นะครับ ก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ให้น้องของผม นะครับผมก็มาดูคลิปกันได้ นะครับก็มีการเอาชีวิตรอดนะครับใน Terraria หรือ Minecraft อะไรต่างๆนะครับผม <coughs> โอเค นะครับก็มากมาย นะครับสอนอะไรต่างๆนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับเกี่ยวกับ Channel คมสอน Channel นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ